นี่อย่างนี้
มรดกโลกค่ะ
โอ้พี่น้องมรดกโลกเลยพี่น้องเด้อ ต้นเท่าไหร่กว่า
ป้อมนี้3,500ค่ะ
มรดกโลก3,500พี่น้อง อันมื้อนี้ต้นเท่าไหร่
อันนี้สีวีรัมย์ป้อมนี้800
800ทั้งหมดเลยมันบ่
ไม่ค่ะอันนี้สีอันนี้กุสุมาต้นละ 100
สี่ กุสุมาต้นละ100พี่น้อง
จ้ะ
ห่วย มื้อนี้เด้นะ
ต้นนี้จะเป็นลูกไม้ป่าค่ะ
โอ้ลูกไม้ว่าท่านตั้งซื้อพี่น้องต้นเท่าไหร่มุนลูกไม้
มันแล้วแต่อันนี้จะเป็นติดด่างติดด่างนี่ป้อมนี่1,500ป้อมนี่ก็อยู่ประมาณหลักพันอ่ะ จ้ะ อันนี้ก็หลักร้อย
ร้อย อันนี้บอนกระดาษต้นเท่าไหร่บอนกระดาษ
ป้อมนี่ขายอยู่3,000จ้ะ
3,000พี่น้องเบิ่งราคา3,000พี่น้อง นี่ละต้นทับนี่ละพี่น้อง3,000มรดกโลกก็3,000กว่าพี่น้อง
มรดกโลกหายาก
เอายากพี่น้องโอ้ไล่งามไม่ดีพี่น้องมึง ตรงนี้สีบุรีรัมย์แม่นบ่นี่
อันนี้สีค่ะอันนี้กุสุมา
กุสุมาพี่น้องโอ้ยแตกได้ ลูกหลายเลยตัวนี้
อันนี้ใบแก่มันเลยบกัดสี ถ้ามันถึกแดดแห้งๆถึงจะเป็นสี มันต้องเลี่ยงน้ำแดดด้วยต้องรอให้ต้นมันแข็งแรง
เรื่องน้ำแดดนั่นเนาะ แดดลำไรลำไรนั่นเนาะ
จ้า
ในกระถางนี่หลายเป็นไร
บ่ต่ำกว่า10ต้นอ่ะ
บ่ต่ำกว่า10ต้นประมาณราคา
โอ้ หมายถึงราคา2,000ค่ะ
2,000พี่น้อง นี่เป็นยังไง
อันนี้เป็นลูกไม้แต่มันจะเป็นลูกไม้ที่มี3สีอันนี้ก็ยังไม่รู้ชื่อเหมือนกัน
อ๋อครับ มี ท่านหูซื้อพี่น้อง
อันนี้
มีแดงมีขาวมีขอบเขียวพี่น้อง กระดูกสีแดงพี่น้อง กระดูกสีแดง
สุวรรณ
ผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเบอร์โทรมีตัวใดนั่น
064เอ้ย ไอ0644609371
ครับ 0644609371ผู้ใดอยากได้ติดต่อมาทางแม่ค้าเด้อพี่น้องโทรมาเลยพี่น้อง
โทรได้ค่ะ
มีหลายปัจจุบันที่สวน
หลายเอามาบ่ได้ซื่อ
หลาย เอามาบ่ได้ค่าผ่า มูนี่ต้นเท่าไหร่นะมูไอเอาโคตร
แบงค์นี่ 150ค่ะ150
150พี่น้อง
จ้า
โคนิเซีย
อันนั้นจะเป็นไก่
หัวไก่
อันนี้ เสือดาว อันนี้เสือดาว
คือวางสัน
นางเสือดาว
นางเสือดาวพี่น้อง ลายคือเสือเลยพี่น้องมึงเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ต้นเท่าไหร่ร่างเสือดาวนี่
อันนี้ยังบ่ทันเปิดขายค่ะ <laughs> รอเป็นตั้งแม่
เอามาโชว์กันที
จ้า
นี่เป็นไก่พี่น้อง เป็นไก่ หลายราคาพี่น้องหลายอย่างเพิ่นว่าในสวนเพิ่นมีหลายแบบหลายอย่างอยู่พี่น้อง อยากได้ก็โทรมาเบอร์นั่นแหละพี่น้องติดต่อเพิ่นเบิ่ง ติดต่อเพิ่นเบิ่ง ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กับบอลสีขายบอลสีนะพี่น้อง ฝากไว้ทำนี้พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์นะมีหยังก็ติดต่อแม่ค้าได้เลยพี่น้องเด้อ มีหลายยี่ห้อหลายพันธุ์พี่น้องบ่าวบรรณ์ก็บ่ฮู้นะครับ ครับอยู่ดีมีแฮงครับสวัสดีครับ